ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ช่องน้าป๊อป สาม ดี อีกแล้วนะครับผมวันนี้พามาชมนะครับผม รถเกี่ยวนะฮะ Tamco S เจ็ดพัน นั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ก็เป็นรถใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะฮะของช่องน้าป๊อป สาม ดี นะฮะซึ่งคันก่อนคันที่แล้วนะเป็นรุ่น Z นะครับผมนะ Z เจ็ดพัน นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้สร้างตัวใหม่นะเป็นรุ่น S เจ็ดพัน นั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะนี่เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกซะก่อนนะฮะให้ดูมุมนี้ซะก่อนทุกคนนะโหอย่างหล่อทุกคน นะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของ S สามพัน นะครับผมนะฮะอันนี้ก็ รูปทรงที่เปลี่ยนไปก็จะมีหน้ากากนะครับผมดูนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะเปิดไฟให้ดูซะก่อนนะนี่เลย มีอัปเกรดนะฮะหน้ากากนะครับผม ซึ่งเป็นลายใหม่เลยนะฮะของ Tamco S เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็อุ้มด้านบนนะฮะก็รูปทรงก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ในส่วนของปากเกี่ยวนะครับผมอัปเกรดใหม่นะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าโครงที่เป็นรูเจาะนะฮะ รุ่นก่อนๆนี่จะเป็นแบบโครงเป็นรูตันนะฮะตรง ดาวนะเรียกว่าดาวนั่นเองนะ นี่นะครับผมนี่เป็น S Series นะรุ่นนี้นะฮะ ก็ที่ทำใหม่อีกก็คือเป็นล้อแท็กนะทุกคน ล้อแท็กก็อัปเกรดให้ดูสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะนี่นะเป็นหยักนะ ก็สังเกตดูได้นะคันเก่านี่จะเป็นแบบ แบนๆนะเหล็กแบนๆนะฮะ นี่มาดูด้านหลังครับ นี่ตัวนี้เป็น All New Pro S เจ็ดพัน นะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์คอมมินนะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็เทอร์โบนะครับหนึ่งอันนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็มาในโทนของเลดตัดแดงนะครับผมแล้วก็มา ตัดด้วยดำอีกครับผมนะฮะซึ่งทำให้ดูแบบว่าดุดันนะครับผมเข้าไปใหญ่นะฮะ เลด ก็เป็นเลดแบบด้านนะทุกคนนะครับผมนะนี่ดูท่ามันกลับซะก่อนนะฮะ ธรรมดาที่ไหนนะฮะ นี่แต่อารมณ์แบบจัดๆเลยทุกคนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะครับ คันนี้เป็นเสียงเดิมๆนะฮะไม่ได้แบบตัดหอบนะทุกคนนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับผมนะฮะนี่เราก็อยู่กับแมพไทยนะฮะของมะตูมนั่นเองนะฮะใครที่อยากได้ก็ ติดต่อไปทาง Facebook ของมะตูมได้เลยนะครับผมนะฮะก็จะ แบบ จะสวยมากครับแมปแบบนี้นะ นี่นี่ครับผม ก็ใหญ่นะครับแบบนี้ใหญ่นะฮะแล้วก็ ดูแบบสวยงามนะมันสดใสนะครับผมนะฮะท้องฟ้าสีฟ้าเลยนะ แล้วก็มีนาข้าวนะครับผม มีหลายงานนะมีขุดดินมีนาข้าวนะครับผมนะฮะ ก็แปลงข้าวนี่ก็จะ มีคันนานะครับผมนะวันนี้เราก็เกี่ยวใกล้ๆนะท่านผู้ชมนะฮะ ตรงนี้ลงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปลงข้างหน้าดีกว่านะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบว่า ทรายนะไว้เล่น ขุดดินได้ครับผมนะฮะเหมาะเลยนะ แมปเดียวเอาอยู่นะนี่ หยอดหยอดหยอดนะฮะ สวยงามครับ Tamco S เจ็ดพัน นะครับผมคันนี้โอ้โหอย่างแจ่มนะฮะ นี่ท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาใหม่นะยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมนะฮะ คันนี้บอกเลยนะไม่มีที่ไหนมาก่อนเลยคันนี้นะฮะ S เจ็ดพัน นะครับผม ก็ที่เห็นแบบ ทั่วไปก็จะเป็น S สามพัน นะ ส่วน S สามพัน นี่เป็นตัวเล็กนะครับผมอันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับผมใหญ่กว่านะฮะแล้วก็ รูปทรงนี่ปรับใหม่นะให้แบบว่าสเกลดูสมจริงขึ้นครับผมนะฮะ ไม่ดูลอยไม่ดูแบบอ่า ยาวยืดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองเกี่ยวกันเลยฮะ นี่ผมก็บอกเลยว่า ยังไม่เคยทดสอบที่ไหนมาก่อนนะฮะ ทำเสร็จก็มาลุยเลยนะฮะ ลองดูลองดูฮะมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือเปล่านะ จงวัดจวดเข้าไปนะฮะ แหมดูมุมนี้ทุกคน แจ่มแมวเลยนะ แปลงนี้น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะเนื่องจากว่าเอฟเฟกต์ของข้าวนี่มันออก เป็นใบเขียวๆทุกคน ก็ไม่ต้องไปชิดมากนะคันนานะมันเป็น พื้นลาดเอียงนะเวลาเราเข้าไปชิดนี่ มันจะเกี่ยวไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ห่างๆหน่อย พวกถังน้ำมันนี่ก็จะเป็นสีเหลืองนะทุกคน นะฮะมีไฮดรอลิกด้านบนนะครับผมถังเชื้อเพลิงก็ด้านขวานะ นี่ คันนี้น้องๆสังเกตดูไหมฮะอะไรที่มันหายไปนะฮะ เอฟเฟกต์ฟางนั่นเองนะ <laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันค่อยแก้นะฮะ <laughs> วันนี้เร่งด่วนเร่งด่วนนะฮะฟางไม่ออกนะทุกคนโอ้ยอะไรวะ บางทางด่วนนะทุกคน นี่แบบนี้มีทางด่วนด้วยนะทุ่งนาแถวกรุงเทพแน่นอนเลยนะคิดว่านะ ทุ่งนาของไฮโซนะฮะ ทำใต้ทางด่วนเลยนะครับผม นี่เป็นไงล่ะอย่างเท่ <laughs> ไม่ใช่นะครับประมาณว่าสะพานข้ามนั่นเองนะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำครับผม แต่มันก็ดู ใหญ่เงินนะ แม่น้ำอะไรบางปะกงเปล่าเนี่ย <laughs> เออ สุดยอดนะครับ คันนี้บอกเลยนะไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับผมนะฮะนอกจากช่องน้าป๊อป สาม ดี นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะ ไปไป นี่ดูท่านั่งคนขับซะก่อนนะฮะ เท่มากเลยนะ วันนี้เราจะเล่นแบบสมจริงนะฮะ <laughs> ผมไม่ชอบไม่ค่อยแบบ เล่นเกียร์แบบแรงๆเร็วๆนะมันดูยังไงไม่รู้นะ มันเลี้ยวไม่ทันนะ <laughs> เนี่ยมัน ทรงมันเข้ากันจริงนะทุกคนนะฮะหน้ากากเนี่ย ก็ ถ้าผมจะทำรถก็น่าจะทำประมาณนี้ทรงนี้นะฮะ ก็คิดไว้ตั้งนานแล้วนะรถน้าป๊อป สาม ดี นะฮะ ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย แต่ก็ร่างแบบไว้เยอะแล้วทุกคน มีหลายแบบเลยนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าประมาณมิกนะฮะ มิกรถที่เราชอบนะฮะ รวมเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวนะเป็นคันเดียว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบยังไงนะทุกคนนะ ก็รอติดตามกันด้วยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจด้วยแล้วกันใต้คลิปนะฮะ ก็ ใครที่สนใจ mod ก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยนะฮะ ก็มีราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผม จัดไปนะ มือถือก็มีนะครับผม ส่วนมากน้องๆเริ่มถามหาแบบในมือถือนะอันนี้ผมก็ ทยอยนะฮะจัดให้เฮ้ยทำไมมันเกี่ยวไม่ได้วะตรงนี้ ว่าส่วนใหญ่น้องๆไม่ค่อยมีไม่ไม่คอมเล่นเนาะเพราะว่ายังเด็กอยู่เนี่ย ก็ จะจัดเป็นในมือถือส่วนใหญ่นะ นี่มันก็เป็นแบบเนินๆนะมันก็เลยแบบเกี่ยวไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูมุมมองคนขับแล้วกันนะ อ่า ขอปรับกล้องนิดนึงนะฮะ ชิดเกินไป เจ็ดสิบองศานะฮะส่วนใหญ่ผมจะเล่นเจ็ดสิบองศานะ มันกว้างมาพอดี นี่จวดๆไปเลยนะ รู้สึกว่าเคยเล่นตัว Z นะครับผมนะ แซด เจ็ดพัน นะฮะมันก็อีกหนึ่งซีรีส์นะฮะ ก็มีซีรีส์ Z กับซีรีส์ S นะครับผมนะฮะ ในส่วนของ Tengo นะครับผม ตัวนี้เสียงเครื่องผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบนี้นะ เดี๋ยวต้องหาแบบ เครื่องใหม่ๆมา ลงกันสักหน่อยนะ รอดูรอดูนะฮะ ใครที่อยากชมแบบไหนฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมในส่วนรถที่ขอมานะฮะ ก็ ทยอยจัดให้นะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้แบบว่าโอ้โห ผมทำคันใหม่ไปนะฮะ ก็มีคันใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะทุกคนนะฮะ เขาเรียกว่า ผมไม่ค่อยได้ยินชื่อนะฮะแต่ว่าเข้าไปดูจริงมันก็มีนะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่มีรถอู่นะ ถ้ารถแบบว่า โรงงานก็มีไม่กี่คันนะฮะ มีรถอู่รถโรงงานรถ ที่ว่าทำขายขับรถที่ว่า ทำรถเกี่ยวเองนะฮะเออประมาณนั้นนะถ้าทำรถเกี่ยวเองก็จะมีแบบไม่กี่คันนะฮะ ถ้าแบบรถที่เป็นอู่ทำขายก็ จะ ทำขายอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยได้ออกเกี่ยวนะฮะแต่ส่วนใหญ่นี่ที่เห็นแบบว่าชื่อเยอะๆนี่ ก็เป็นรถ อู่อ่ารถที่ว่าทำมาเกี่ยวแบบมีคันสองคันนะทุกคน อู่เปิดใหม่นั่นเองนะประมาณนั้นนะฮะ ไอ้ไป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  ในส่วนของ ที่คนขับนี่ไม่ค่อยได้อัปเกรด นะฮะอะไรเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมจะทยอยจัดให้นะฮะ พวกหน้าปัดพวกสวิตช์ต่างๆเนี่ย ภายในนี้ไม่ค่อยเน้นๆเท่าไหร่นะเพราะว่าเน้นรูปทรงที่ภายนอกนะ เพราะว่าชอบทำคลิปแบบ ให้ดูตัวรถนะฮะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยเน้นแบบว่า เล่นสมจริงเท่าไหร่เนาะประมาณนั้นเองนะ ก็อยากให้เห็นแบบตัวรถมากกว่านะ เป็นโมเดลนะครับผม ได้เห็นแบบทรงรูปทรงรถนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะหมอนใบไทยนะครับผม ในเกม Farming ก็ ติดตามไว้เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะมีแบบรถใหม่ๆมาตลอดตลอดแน่นอนนะฮะ เพราะว่านี่คือน้าป๊อป สาม ดี จักรวาลแห่งรถเกี่ยวนั่นเองนะฮะ ผมกล้ารับประกันได้เลยนะฮะว่า ผมทำรถ เกี่ยวลงเกมนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของเมืองไทยเลยแล้วกันนะ ในส่วนของจำนวนนะฮะ <laughs> ส่วนในในส่วนของความสวยงามนี่ ก็ไม่รู้ไงไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะมีคนที่ทำสวยนะฮะ แล้วก็ทำมาก่อนนะ ทำมาก่อนก็ ยกให้เขาไปนะ ทำสวยก็ยกให้เขาไปนะฮะ แต่ว่าทำเยอะนี่ ผมว่าผมนะฮะ อันดับหนึ่งนะของประเทศไทยแล้วกันนะครับผมในส่วนของรถเกี่ยวนะฮะ โอเคก็การันตีได้เลยนะครับเพราะว่านี่น่าจะเกินแบบยี่สิบรุ่นแล้วนะฮะที่ทำไว้นะ เดี๋ยวว่างๆผมจะ ไล่รถ ที่ทำมาทั้งหมดลงนะครับผมให้ดูนะฮะ ว่ามีคันไหนบ้างนะครับผม ก็ทำ อาหารเป็นว่าทำสรุปหลายปีแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวมาดูคลิปที่ว่ารวมรถทั้งหมดนะครับผม ในเกม Farming นะครับผมนะที่ทำไว้นะ รอรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่แบบว่า มีงบถึงนะครับผมนะฮะอยากสั่งทำนะฮะ ก็ ติดต่อได้เลยนะฮะก็จะ ขายแบบยกเลยนะก็จะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับผมก็ยกให้เป็นเจ้าของมาเลยนะ ส่วนเจ้าของนั้นจะเอาไป เก็งกำไรหรือเอาไปขาย แบ่งขายต่อก็ถือว่าได้นะเพราะว่าผมยกให้เป็นเจ้าของแล้วนะฮะ ก็ราคานี่ก็จะ สูงขึ้นหน่อยนะแต่ว่าใครที่บอกว่าสายแบบหากำไรนะฮะขายเก่งๆก็ ผมว่า ได้นะ แต่พูดแต่ก็ถือ <laughs> มันไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะฮะเวลาขายก็ ถ้าขายแพงไปก็โอกาสที่คนจะซื้อน้อยนะฮะ ถ้าขายถูกไปก็ โอกาสที่รถจะหลุดนะฮะ <laughs> ก็เยอะนะครับผมนะฮะ เราต้องวัดดวงนะฮะ มีอย่างหนึ่งที่ ผิดพลาดก็คือเอฟเฟกต์ข้าวด้านบนนะนะอุ้มนะฮะ ไม่มีนะฮะ ต้องขอไปด้วยนะใครที่มาชมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแก้ให้สมบูรณ์กว่านี้นะฮะเพราะว่า ทำเสร็จนี่ผมก็จะมาเล่นเลยนะฮะ ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่นะไม่มีเวลาไม่มีเวลานะ ก็เช็คไปพร้อมกันเลยนะก็ให้แบบน้องๆช่วยดูนะว่า ตรงไหนที่มันขาดไปนั่นเองนะ <laughs> ตาเดียวดีกว่าฮะสิบตาดีกว่าตาเดียวนะพูดผิดนะฮะ นี่ ถ้าเป็น ของ เอส สามพัน นะครับผมจะเป็นตัวสีแบบว่า ออกดำๆนะ แดงตัดแบบว่าเทาดำนะฮะอันนี้เป็นเทาแบบ ออกขาวๆนะฮะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองให้ เอ ไอ มันเกี่ยวนะฮะแบบนึงทำได้เปล่า โอเคครับถือว่าได้นะนี่โอ้โห คนนี้หล่อนะครับ ไอทิศศึกใหม่นะตรงนี้ <laughs> เออเดี๋ยวให้ เอ ไอ เกี่ยวเราจะได้แบบ หามุมสวยๆนะฮะ รายละเอียดคันนี้นี่ ผมให้เปอร์เซ็นต์เป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเน้นเก็บแค่ บางส่วนที่เป็นเอกลักษณ์นะครับภายนอกนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่โลโก้นะป๊อป สาม ดี ไว้ข้างนะฮะ จะได้ทราบว่า เป็นรถของน้าป๊อปเนี่ย ตัวนี้ผมทำล้อแท็กใหม่นะผมชอบมากเลยนะมันแบบดูแบบโอ้โหสมจริงกว่าเก่านะ <laughs> คันก่อนนี่ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดนะฮะ คันนี้เป็นรอยหยักนะครับผมขึ้นมา นี่แต่ว่า ยังไม่ได้ทำแบบเปื้อนดินได้นะทุกคนนะ ก็ เกี่ยว เท่าไหร่ก็ยังใสกิ้งเลยทุกคน <laughs> ดูไม่สมจริงเท่าไหร่นะ เฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้นะยังรอนะทุกคน ว่าเข้ากันดีนะสีเทาตัดแดงนะฮะ ไม่ต้องแบบเลดเงาเกินไปนะ ดูเหมือนว่าฟ้าครึ้มๆฝนจะตกนะฮะ แต่แบบนี้ ท้องฟ้าใสจริงๆนะทุกคนถ้าแบบถ้าเมฆมันแบบไม่เยอะเกินไปนะฮะ ภาพจะดูแบบว่าสดใสมากเลยนะฮะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบหากินนะของน้าป๊อปนะฮะไปอีกนานนะทุกคน <laughs> ไอ อันนี้แบตเตอรี่สองก้อนนะทุกคน ด้านข้างนี่เป็นถังไฮดรอลิกนะฮะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ โอเคคลิปนี้อ่ะเกี่ยวไม่จบนะทุกคนนะฮะก็ น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะใครที่ชื่นชอบนะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจ mod นะฮะ ก็ติดต่อเพจล่างคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ